ພູ ພູທີ່ວ່າຄ້າຍ ຄ້າຍທະຫານ ທີ່ມັນເປັນພຽງດີ ພູນັ້ນ ມັນເປັນພູໜ່ວຍດຽວກັນເດ້ ນີ້ ຢູ່ເທິງປ້ອມຈັດແທ້ໆນີ້ ນີ້ສູກນ້ອງສານີ້ ນີ້ເຫັນບໍ່ນີ້ ນ້ອງສາວັດພູເປັນພູນີ້ ນີ້ເຮົາກໍໄປ ເບິ່ງອານາເຂດ
ทางเมสกุมา
อืม โอ้ย แม่นเบิดละ มีก้อนเมฆ ตอนนี้เรากำลังย่าง ทางไปสู่ จอมเก้า เราเริ่มสตาร์ทหลังจากสันข้าวกินข้าวกินปลาแล้วมื้อเหี่ยวมื้อแห้ง พอดีแปดโมงสี่สิบนาที อากาศยังเย็นอยู่ ย่างไป ธรรมชาติ ทางเขาก็เที่ยวดีอยู่เดะ สำคัญแม่นน้ำพกไปหลายๆเพราะว่า มันสิไปแหล่งน้ำบ่มี
นี่ไปหาตัดเอาทางอื่นเถอะ นี่หมองอื่นอยู่
ย่างแต่ตอนนี้ประมาณเพลจั่งฮอดประมาณสิบเอ็ดโมง จั่งสิฮอด จอมเก้า ที่เราแนมขึ้นมาเห็นเจ้าพ่อ ตอนนี้เรากำลัง ย่างเวียน หน้าผา หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นว่าเก้าน้อย สิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยหินขูดขา เจ็บเด้อ นี่เบิ่งบรรยากาศ นั่นเด้อ้ายพรานข้อย โอ้ อืม นี่ เบิ่งบรรยากาศ อากาศชื่น เบิ่งอ้ายน้องเรา กำลังมา ต่างคนก็เริ่มว่าสีหน้าเริ่มอยากงีแหน่ เมื่อย ข้างลงเป็นผา เป็นเหวลงไป ข้างในน้องเฮา อีกสิลงดุมอีกเวียนหอดแล้ว จอมเก่า แนวคันบ่ทันได้ปีนไปถึงเลยพี่น้อง นี่เนาะ หอดแล้ว อยู่ เบิ่งวิวทางดุมเนาะ นี่เป็นวิว หอดแล้วเนาะ แนวคันเฮา เห็นเบิดน้ำคลองเนาะ มันซูมร้อยเท่าซูมได้แต่สิบเท่า น้ำคลอง เนาะ จุมันขึ้นมา นี่ดาแอวคันหันดีน้องหวาดเด้อสายน้ำคลองท่าระ นี่คืออยู่แอวคัน ของจอมเก่า เบิ่งบรรยากาศ ลมเย็นหนาวหนาวแห้งเลยนี่ เห็นบ่ เส้นทางสายไหม อยู่ กองแอลคันเนาะ คอยไประมัดระวังเป็นพิเศษ มีหอดแคม มันบอกมันคอยไปซ้ำไป <laughs> น้ำมัน เสียวเด้อ ใส่กำลังขาขนาดนั้นพอลงไปนี่เหวเลยเด้อเหวล้วนๆนะนี่ เหวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่ เห็นบ่ นี่คนนี่เถิงนี่ที่มันเอาท่านนี้ขึ้นไป นั่งตรวจสอบเบิ่งเสือก เห็นบ่สีบลึงหั่น นั่นแหละ เดี๋ยวสีไปเลย
เอาบัว
สีไปเลย
โอ้ยเจ้าสิลง โอ้มี
นี่
ซอยจังหรือว่า
อาจารย์โนกับสังรีมันปีนขึ้นไปก่อนนะเนาะ
อืมอืม
ทางขึ้นจอมเก่า
ซอยยังเจ้า
ทางปีนขึ้นไปจอมเจ้าก็จอมแท้ๆมันอยู่เถิง มีเสือกไว้เก่าแต่ว่าบ่มั่นใจ ก็เลยอาสาเอาเสือกไม้ไปผูกให้ เพื่อให้มันความหวั่นใจระมัดระวังพิเศษ เออ
คุย แม่นเด้อ
เพื่อก็เสียสละเด้
อืมอยากเมื่อแห้งบ่
นี่ไป
อืมอืม
อืม อยู่เถิงนั่น
อืม
เดี๋ยวจึงไปพอกันอยู่เถิงบ่เนาะว่ามันสิเป็นจังได ขึ้นมาถึงฮอดจอมเก่าเจ้าเกาะเด้เนาะที่เฮาแนมเห็นคู่มือห่วงจอมเจ้าเกาะที่แนมมา
เก้า มีวัดผู้เนาะ มีวัดผู้
หันวัดผู้เห็นว่าน้องเห็นบ่หั่นซูมให้เบิ่ง
ผู้
หันน้องสาวัดผู้ นี่ ซูมเบิ่ง นี่เบิ่ง ขึ้นมาแล้วมันก็จังสิจะจอมพี่น้องเอ้ย
ลงบ่
มีแต่หยางสิแหละ
นั่งจอแล้ว
นี่มองเขาขุดนี่หุมหลุมมองเขาขุดนี่ นี่ เออสักดี นี่บ่หินเขาขุด
มันดีกูบ่ะ
ฮะ บ่มีดอกมาอันมีก็สิบ่เห็นดอกเพราะมันหก อืม
โอ้ยมันมีเนาะไปเถอะ
โอ้ย โอ้ย
หน่อยก็คือเฮานี่นะอย่าง
โอ้ย เด็กมันนำเบิกหลอกทาง จานโน บรรยากาศเด้อ บรรยากาศ ฮอดแนวคัน ของจอมเก่าเนาะ บรรยากาศ เมื่อยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมา ทำเลยขึ้นมาหอด เอาไปใส่ อ้าววิโรตัวนี้
ท้าทายนี่ก็ทายเอาไปหู ท้าภาพหนูเนาะ
แอวคัน เนาะ
สี่ เป็นแบบ เคสคืออย่าง หนึ่งสองสามสี่สาม
แอวคัน จอมเก่า พี่น้องเอ้ย ตามสิริมาหอด คืนหนึ่งมือหนึ่งเต็มเต็ม นี่ลงไปนี่ กิ่งลงไปนี่ตายแน่นอนมันไปหิว เบิงเบิงพูดขี้ เห็นเนาะ
เนี่ยเห็นตัว
เราเห็นซ้ำ ซ้ำสุสาน สินสีของเจอ
มันไป ทางไปไว้ห้าม เดี๋ยว
เดี๋ยวควันไฟซุ่มให้ มาแล้วมองพักพาอาศัย มองว่าสิตั้งแคมป์มื้อแลง ห้อยเขา บรรยากาศ กำลังฮอด ง่ายวันหนึ่ง
มาหอดเด้อ
เนี่ยบ่อนนอน เลือกเอาตามใจชอบเด้อ อ้ายน้องเฮา นี่มองมันก็เป็นแปลนแท้ อิหยังมานอนอยู่กองหอคอนนี่
มีแต่หนูติ หลังที่บ่ได้มันสิได้
นี่บรรยากาศ เมืองกกใหม่ สูง รวมสมบูรณ์ ป่าไม้ลำเนาไผ่ วันนี้เรามาอยู่กลางป่า ดงดิบ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศหลังเที่ยง ภูเก่า
ก็ใจการแกนเนาะ
โอ้นี่มองเข้ามานอนเนี่ยเขามาเฮ็ด เขามาเฮ็ดแคมป์เห็นเนาะ ห้องห้อยเก่า เขามาล่าสัตว์บ่ ต่างๆบ่ เบิ่งทีมงานเนาะ หมอหน่อยนี่หมอเถิบจนไห้ ปีนหน้าผา น่าสงสาร เอาลูกเข้ามาทรมาน แต่ว่าลงเมื่อนี่สิมีรางวัลให้ สิให้บาทเดชหน่อยหนึ่งเบอร์เก่า สิบวชได้เพิ่นว่า สาธุนำอนุโมทนา นี่อาจารย์นูผู้เจ้าถิ่นเพิ่น อยู่หลังคนนี้ประมาณสามสิบกิโล บ่จักหมอจักขวดจักข้าวสารอาหารแห้ง การนั้นก็พูดว่าหกเจ็ดโลห้าโล ข้าพเจ้าน้อยสุดก็หมู่สามโล <laughs> ย่างไป หาวังน้ำหม้องสิพัก แหลมขึ้นแหละ ขึ้นทำอิฐ บรรยากาศอากาศเย็นดี
หมองเก้าพูน ต้องไปหมองเก้าพูน อยู่นี่ก็หมองเก้า
ฮอดหม้องพักเนาะนี่ว่างน้ำมันสิเป็นห้วยฮอดแล้วคืนนั้นก็สิพักพากันพักอยู่นี่หม้องพักฮอดแล้วเส้นทางที่คุ้นเคยเพราะว่านี่เป็นครั้งที่สองเทื่อที่สองที่ที่จะไปจอมเก่านี่คือทางไปจอมเก่านี่ทางไปก็สิย่างอีกประมาณมื้อหนึงอีกย่างไปจอมเก่านี่เส้นทางไปจอมเก่านี่ยังจือบ่ยังจือบ่ตอนนายพรานเพิ่นมาซอยซ่าอยู่นี่นี่ค้อนตัวนี้เอาเข้าไปย่างไปโอ้ไปดอกต้นนั้นนี่ได้อยู่นี่ละมันไกลเติบเลยอย่านี่คือผาหลวงเนาะเฮาย่างเหยียบผาหลวงแล้วเราจะหมันมาดีใจร้ายมันมา ยาเต็มกระเป๋าเลยมาถืออยู่มีแต่ยาบ่ได้มันใหม่ที่ซื้อได้แค่ครับนะโอเคย่างเรียบผาเรียบเขานี่อันตรายเลยนี่อันตรายแห้งเลยนี่โอ้ยกลุ่มไปไปไปจุดบิดไปแล้วดีบ่ดีไหนดาวต้องเฮ็ดเป็นวิดีโอให้พอมัน
ได้แล้ววะ
สิฟ้าไปใช้เจ้าอยู่น้ำก้นข่อยเป็นอารักขาข่อยตีนอนยาวไปเลยเห็นบ่เอาตามนี้ก่อนเนาะเพราะอันตราย
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.